จ้าตรีบัตต้องวัดกันที่ใจเขียนทหารททพระดับไว้อยู่ที่ออำ ดูไม่ในเอเียตะวัตกเฉียงใสยามเรื่องราวนั้นมีมากมายหลากหลายปัญหาที่พอจะถามกระแสสังคมมันหลังมันไหลทับสิ่งกำลังหมดแรงจะหามมีเอาไว้ทำไมคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นประเด็นความคิดเห็นนั้นถูกประเคมทหารที่ดีกระโดดเข้ากลมสิ่งที่เคยได้ทำก็มีอันต้องหลุดกระเด็นภาพลักษณ์มันตายกระเซงกระเซ็นจึงมาขอที่แจงเป็นเพลงเหนือจดตายตามแต่เข็บชายแดนอยู่น่องเขตของลายแม่แต่ขอดูแลแบบตายแทนยังทนไหวสู้เขาไปได้กายแรงหมดแล้ว ขอเจ้ากรสู้กับภยัยโจรไรจับกลุ่มแก๊งข้ายาที่เขามาบ่อนทำลายเราจะปกป้องและเสียสละจนถึงเลือดหยดสุดท้ายชจ้าเจ้าบัตต้องวัดกันที่ใจเขียจะหารไทยประดับไว้อยู T ่ที่อ้อ

ทหารประเท่าทุกภัยที่ประสบให้การช่วยเหลือตั้งแต่ต้นไปจนกว่าภัยนั้นจะจบรบเราไม่ทอ้อวินัยไม่ย่อหย่อนยึดมั่นในเอกราชประชาชนต้องมาก่อนความไม่เรียบร้อยเราจะสอดส่องประเทศไทยอยู่ยังยืนยงเหมือนกันก่อนแม้ว่าใครจะมองไม่เห็นว่ามีเราอยู่ตรงนี้แต่จะขอทำดีทุกขณะและทุกที่ปกป้องโพยภัยคุ้มครองจากทั้งนี้ สุดท้ายนี้มีเรื่องวอนขอก่อนจะจากไม่รบกวนเกินไปไม่ทําให้คุณนั้นลําบากเรื่องบังคำให้ใครมารับดูคงมีบังอาจาแต่เราจะรักคุณต่อไปจนกว่าตัวเรานั้นตายจากเชจ่อตรีวันต้องวัดกันที่ใจเขียนทหารไทยประดับไว้อยู่ที่อ้อม ทุกขตลอดแก็ไม่มีหน่วยงานไหนมามาจะมีแต่ทุกทหารนี่แหละมาช่วยเอาของมาแจกมัางอะไรมัางมาถามเธอทุกขสุกดิบมากจังก็ขอบคุณหน่วยงานทุกทุกหน่วยนะ้าเกิดนั่นป้าก็ขอบคุณมากไม่มีทหารก็ไม่มีหน่วยงานใหญ่ามาไม่มีทหารก็ันดูอยู่กันไปตามเนี่ยแหละเห็นไหมเห็น,หนไม่เลยไม่ละไม่รักทหา,าทรจะไปรักใครอ่ะ